ขอนำบัตรพี่แป๊บนึงฟุกนำบัตรพี่หน่อย ใครสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ
ครับไลน์นี้เลยนะครับผม
ได้ค่ะเบอร์โทรติดต่อทางนี้ได้เลยนะคะ ใน YouTube ก็ร้าน อี-มาร์ทขายเครื่องเสียงใน TikTok ก็ อี-มาร์ทขายเครื่องเสียง ใน อะไรนะ เฟซก็ อี-มาร์ทขายเครื่องเสียงนะคะ
ชั้น G ห้างเซียร์รังสิตนะครับ ต้องมาอัปเดตร้าน เจเอนะครับ มาอีกรอบหนึ่ง อี-มาร์ทนะครับ ชั้น G ห้างเซียร์รังสิต <laughs> มาแอบสวัสดีครับเจ วันนี้ต้องมาอัปเดตเจ มี FC ตามหาเจวันนี้ต้องมาอัปเดต
ได้ค่ะ
วันนี้ทำไมเป็นกระหลงกระเหลง
นะคะวันนี้อะไรนะคะ
กระหลงกระเหลงยังไง
วันนี้แม่ค้าก็กระหลงกระเหลงหน่อยเหนื่อยนะคะ
อันนี้ตัวใหม่เหรอ
อันนี้มาใหม่ค่ะอันนี้ลูกค้าซื้อแล้วนะคะอันนี้เมาเทนนะคะ
โอ้ เดี๋ยวเดินมาที่หน้านี้มันเจคืออันนี้คือตัวอะไร
ตัวนี้เมาเทนค่ะของเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้เมาเทนนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะคะเมาเทนมาแล้วนะคะ sub 15 นิ้วนะคะเสียงกลาง2ดอกเสียงแหลม1ดอกไมค์ลอยย่าน UFS 1 คู่นะคะ
โอ้โหพับตั้งได้ด้วยใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะตัวนี้จะหนักหน่อยนะคะหนักหน่วงหน่อยอยู่ที่ เฉพาะตัวเนี่ย78กิโลนะคะ
อืม
ดูพับ
อืม นี่ครับ
78 กิโล
78 กิโลนะครับผม
นะคะ ด้านนี้ลูกค้ากำลังเทสนี่ซื้อสดๆซิงๆไม่ใช่หน้าม้าเลยนะคะ ส่วนเจ้านี้นะคะเรากำลังซื้อ สวีทกันอยู่นะคะ
อ๋อสวีทก็มาแล้วเหรอเจ๊
สวีทมาแล้วนะคะ
โอ้ด้านโน้นนะครับ
สวีทจะเป็น sub 12 นิ้วนะคะวัตต์450
ครับผม
วัตต์นะคะ
อืม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะพี่เบียร์พี่พศเขามาถ่ายเราพี่เบียร์ก็ถ่ายพี่พศกันมั่งนะคะว่าถ่ายสดๆซิงๆนะคะ
เราตายครับ
นะคะ
เรามาแบบไม่ได้เตรียมกันเลยนะเจนะเดี๋ยวเจเดินข้างในก็ได้เจ
นะคะไม่ได้เตรียมเลยนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตนิดนึงนะคะวันนี้ลูกค้าซื้อสวีท1ชุดนะคะพร้อมชุด ชุดเขาเรียกว่าอะไรนะชุดที่มี power ในตัวกลางแจ้งเป็นชุด PA ที่มี power ขับในตัวเลยนะคะ
นี่ครับมีที่ตั้งเสานะครับ
ค่ะตั้งเสานะคะลูกค้าซื้อ2ตัวนะคะตัวนี้ก็มี power นะคะ ตัวนี้ก็มี power ในตัว
อันนี้พร้อมขาตั้งเหรอเจ๊
หรือ ใช่ค่ะอันนี้มีขาตั้งใส่ขาตั้งนะคะจะ มีแรงขับอยู่ข้างหลังนะคะตัวนี้แรงขับเท่าไหร่นะคะ
350 วัตต์ครับ
ค่ะอันนี้แผงแล้วก็มีตัวสัญญาณมีตัวปรับแต่งได้หมดทุกอย่างนะคะ
อ๋อครับผมอันนี้คือ
ลืมบอกนะลูกค้าขาตัวนี้สามารถที่จะวางนอนแล้วเป็นมอนิเตอร์หงายขึ้นมาได้เลยนะคะเป็นหน้าเวทีได้เลยนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเราวางนอนด้วยสันตัวนี้นะคะ เนี่ยสันตัวนี้หงายตรงนี้จะเป็นมอนิเตอร์หงายขึ้นมาได้เลยนะคะ
อ๋อ อันนี้ก็ลองกันสดๆเลยนะ
นะคะสดสดซิงซิงนะคะตัวนี้ เนี่ยตอนนี้เรากำลังลองให้ลูกค้ากันอยู่เลยนะคะ ส่วนตอนนี้ตัวที่ขายโคตรดีนะคะ King Kong นะคะ
ฟองนะครับ
King Kong นะคะ King
4นะครับผม เช็คฮัลโหล1 2นะครับ
ร้านจะไม่มีที่วางอยู่แล้วนะคะ <laughs> นะคะ King Kong K22 นะคะ King Kong 18 นิ้วนะคะ ก็ซิล่านะคะ
ครับผม
ก็ซิล่านี่ตั้งแต่รุ่นแรกๆตั้งแต่ M18 เนาะ
ใช่ใช่
พี่พจน์มาตั้งแต่ M18 ตอนนี้ก็ยังขายได้เหมือนเดิมนะคะ
นะครับ
Black Devil นะคะคอลัมน์เทพสมัยก่อนนะคะ
แบ็คเลวิลนะครับ อ๋อครับผมคอลัมเทพ
จิ๋วแต่แจ๋วแล้วนะคะคือ สวีทนะคะสวีทนะคะพลังเสียงขั้นเทพนะคะแล้วก็ เมาเทนนะคะ
สวีทนะครับ
เมาเทนนะคะ ทรงพวกนี้จะเป็นทรงตูดยาวนะคะทรงตูดยาวเนี่ยก็คือเบสกระแทกหนักหน่วงเบสแรงๆเลยนะคะแต่บางทีเนี่ยบางคนอะฟังใน YouTube เนี่ย เราใช้โทรศัพท์อัดกันบางทีเบสมันอาจจะไม่เข้าและเสียงที่ออกไปมันอาจจะเป็นเสียงที่ ลำโพงโทรศัพท์ของเราด้วยนะคะ